สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ทราบว่าวันนี้นะคะ จะมีใครมา <laughs> เข้ามาหรือเปล่า เพราะว่าก็ไม่สามารถช่วยแชร์ของตัวเองได้ด้วยนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็รบกวนช่วยกันแชร์ด้วยนะ เพราะว่า วันนี้ไม่มีโทรศัพท์เป็นของตัวเองนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ มีคุณลูกค่ะ มาช่วยนั่งเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆด้วย <laughs> จะแชร์ได้ไหมเนี่ย แชร์เป็นของตัวเอง ได้อยู่นะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่นะคะ เพิ่งสอนเสร็จไปนะคะ ในคอร์สทำภาพที่ทำเงินนะคะ ด้วย Affinity Designer เนาะ ก็เลยออกมาทักทายทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ คอมเมนต์ทักทายกันได้เลยวันนี้ เอาคีย์ เด็ดๆมา3คีย์นะคะ มาฝากว่าทำรูปยังไง ทำกราฟิกยังไงนะคะ ให้ดูสวย ให้ดูมี taste ให้ดูมีรสนิยม เพราะว่า คือล่าสุดนะคะ ได้ไปเจอครูนิดหน่อยใช่ไหม แล้วแบบว่าครูนิดหน่อยอ่ะ ก็ได้ถามเขาด้วยความแบบสับสนว่าทิศทางเพจจะไปทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอ่ะก็ตอบกลับมาด้วยความ firm ว่า คุณอ่ะมี taste และมีรสนิยมที่ดีมากในการทำกราฟิก สอนคนให้ทำ ตาม สอนคนให้ทำได้แบบง่ายๆเนี่ยทำได้ไหม ก็เลยวันนี้ก็เลยจะสรุปมา3คีย์นะคะ มาให้ทุกคนได้เอาไปปรับใช้ ไม่ว่าจะใช้ Affinity หรือไม่ใช้ Over ใช้แอปพลิเคชันไหนนะคะ ได้หมดเลย อันนี้มันเป็นแค่วิธีคิด แล้วก็ วิธีทำที่ถูกต้องเนาะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันแชร์กันก่อนนะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีโทรศัพท์แล้วไม่มีอะไรที่จะช่วยตัวเองแชร์ได้ ไหนลองแชร์ในคอม โอเค อ่ะ นั่นแหละจ้า ใครเข้ามาแล้วมีไหมอ่ะ นั่นแหละค่ะ ทีนี้นะคะ วิธีนะคะที่จะทำ รูปนะคะ ให้ดูแพง ทำภาพ อย่างที่เพจหนิงนะคะ แบบว่ามีชื่อเสียงมากๆเลยก็คือการทำโพสต์สรุปใช่ไหม ตามโพสต์สรุปที่เอาไปสรุปภาพของสรุปไลฟ์ของคนอื่น หรือว่า ทุกคนสามารถเข้าไปในเพจนะคะ แล้วกดคลิกที่รูปภาพของเพจนะคะ แล้วจะรู้ว่า เอ้ย ภาพสวยจัง ใครที่เข้ามาในเพจนี้ก็จะชมตลอดเลยว่าทำไมภาพสวยจัง ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยคิดนะว่าตัวเองแบบว่าทำได้ดีหรือมีความสามารถอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ แต่ทีนี้นะคะ เรารอเพื่อนกันก่อนดีกว่า ตอนแรกมีคนเข้ามาดูอยู่นะ อ่ะ ข้อแรกนะคะ ข้อแรกเลยก็คือ ภาพที่เราเอามาทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพ background พื้นหลัง หรือแม้ก็จะเป็นภาพสินค้า หรือแม้กระทั่งจะเป็นภาพคน ก็ตามเนาะ หรือเป็นภาพเราที่เป็นสินค้าอย่างเช่น เป็นภาพปกคอร์สออนไลน์ หรือว่าจะเป็นภาพสินค้าต่างๆก็ตามเนาะ ทุกอย่างอะ ตัวตั้งต้นมันอะ มันต้องมาแบบดีตั้งแต่แรก ตัวตั้งต้นมันอะ ภาพมันต้องมา high quality ตั้งแต่แรก อย่างเช่น ถ้าเป็นคนอะ ถ้าถ่าย photoshoot ได้ ถ่าย background แบบว่าเป็นสีเรียบๆได้ แล้วเอาคนมา die cut ได้ มันก็จะง่าย ง่ายต่อการทำให้มันสวย เพราะว่าถ้าสมมติว่าภาพมันมาแต่แรกแล้วแบบว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ชัด มันเบลอ แสงไม่ดี มันมืด อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรานะคะ ทำงานได้ยากขึ้น แล้วก็ถ้าทางที่ดีนะคะ ถ้าสมมติว่าจะเอารูปคนเนาะ รูปคนมาไดคัททำแบรนเนอร์ หรือทำโปรโมทสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ถ่าย photoshoot หรือถ่ายภาพกับผนังที่มันเป็นพื้นสีที่คนละสีกับเสื้อ <laughs> ถ้าแบบว่าพื้นหลังก็สีขาว เราก็สีเสื้อขาวอย่างเงี้ย มันก็จะ die cut ยากอะไรอย่างงี้ เหมือนกัน ภาพสินค้าต่างๆนะคะ ต้องมีคุณภาพที่สูง high quality แล้วก็แสงอะไรอย่างเงี้ย ให้มันถึง แล้วก็ต้องออกแบบมาก่อนว่าเราจะวางภาพแบบไหน มันจะทำยากนิดนึงนะคะ อ่ะ แล้วข้อที่2นะคะ <laughs> ใช่ พี่เนตตี้บอกว่าขับรถไปด้วยนะคะ ดูไปด้วย น่ารัก พี่เนตตี้ก็เห็นด้วยด้วยนะคะ ว่ามันเป็นเรื่อง จริงค่ะ ภาพตั้งต้นมันต้องออกมาสวยอยู่แล้ว และแหล่งภาพที่หนิงใช้เป็นประจำนะคะ ก็คือ ภาพ Freepik คือใช้บ่อยมาก ใช้บ่อยจนเกิน limit ของเขาทุกวัน <laughs> สงสัยต้องจ่ายตังค์แล้วแหละ ต้องจ่ายตังค์ให้ Freepik แล้วนะคะ เกิน limit แล้วเขาก็บล็อก แล้วเดี๋ยวนี้อ่ะ มันไม่สามารถเอาคุกกี้ออกไปได้ด้วยนะ ก็ต้องรอไว้อีกวันหนึ่งถึงจะมีโควต้าในการที่จะไปขอภาพจาก Freepik นะคะ เป็นเว็บฟรีเนาะที่เราสามารถโหลด ภาพ พื้นหลังหรือว่าภาพเวกเตอร์นะคะ เอามาใช้งานกับงานของเราได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลย แต่ว่าเขาจะมีโควต้าให้อยู่แหละ ว่าเราใช้ได้เท่าไหร่ต่อวันนะ <laughs> ทางที่ดีก็ถ้าใช้เยอะก็ซื้อพรีเมียมไปเลยนะ และ นั่นแหละหนิงใช้ภาพจาก Freepik ในพื้นหลังพวก background หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอามา เลือกเอาที่มัน high quality ดีๆหน่อย แล้วก็เอามาทำภาพนะคะ และถ้าเป็นภาพคนภาพสินค้าก็ต้องถ่ายจากกล้อง ความจริงกล้องมือถือเดี๋ยวนี้มันก็ทำได้มากกว่าสมัยก่อนแล้วอะกล้องมือถือเดี๋ยวนี้มันก็ชัดมาก ขอให้ว่า แสงถึง แล้วคมชัดก็คือพอเราก็สามารถเอามาทำได้นะคะ ใช่ค่ะ Freepik โดนบล็อกเกือบทุกวัน <laughs> นะคะ และข้อ2นะคะ ข้อ2ที่สำคัญมากที่สุด วันนี้มามี3คีย์ง่ายๆ
Yeah.
มาแบบรวดเร็ว <laughs> มาคุยมาหมอยนะคะ ทุกคนเข้ามา เสียเงินเท่าไหร่ หนิงก็ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ พี่แนตตี้ว่าเสียเงินเท่าไหร่ แต่คิดว่าเร็วๆนี้น่าจะไปโดน เดี๋ยวหาข้อมูลเดี๋ยว inbox ไปบอกนะคะ โอเค หน้า และข้อที่2นะคะ ก็คือเราต้องรู้ว่าจุดไหนนะคะ เป็นจุดที่ดึงดูดสายตา
Dog,
อย่างคนเนี่ย
dog,
เขาใช้เวลา
dog, dog, dog.
<laughs> มีคนเริ่มเฟรมนิดนึง อย่าง คนเนี่ยที่เขาไถโทรศัพท์เนี่ยค่ะ เขาใช้เวลาแบบ แป๊บเดียวเองนะ ในการตัดสินเรา ในการตัดสินภาพเราว่าเขาจะอ่านต่อหรือไม่นะคะ
O, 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 O,
แบบว่า 3 4 5 วิประมาณเนี้ย ไม่เกิน6วินาทีนะคะ
O,
เขาก็จะปัด
O,
ภาพเราไปแล้ว
O.
แต่ภาพเนี่ย หรือบางวิดีโอเนี่ย เขาก็ดูไม่จบด้วยซ้ำ แต่ถ้าภาพเนี่ย บางครั้งถ้าเป็นใส่เป็นอัลบั้มหรืออะไรไว้นะคะ เขาดูเร็วๆอ่ะ มันก็สามารถหมายถึงอ่ะ ได้ เขาเรียกว่า แคปภาพรวมของสิ่งที่เราจะสื่อได้เร็วอ่ะเนาะ สวัสดีค่ะ หญิงคุณหญิงน้องนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ นั่นแหละพอเขาแบบว่าสไลด์ผ่านไปแบบรวดเร็วใช่ไหมคะทำให้ เราจะต้องทำภาพที่มันดึงดูดสายตาเขา แบบวึบทีเดียวปุ๊บเขามองปุ๊บแล้วเขาเห็นจุดเด่นองค์จุดเด่นของภาพนี้คืออะไร หัวข้อคืออะไร และภาพเมนหลักคืออะไร แล้วก็ สิ่งที่เราจะสื่อ feeling ของมันคืออะไร แค่นั้นถ้า ภายใน 6 วินาทีนะคะ คุณสามารถทำให้เขานะคะ จับความรู้สึก จับใจความสำคัญ จับสิ่งที่เราจะสื่อมาได้นะคะ แค่นั้นก็จะทำให้นะคะ ภาพนี้เขาเรียกว่าตรงทั้งจุดประสงค์ด้วยเนาะ แล้วก็สวยมันสวยมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วใช่ไหมตั้งแต่ข้อแรกแล้วใช่ไหม แล้วหนิงนะคะ มี วิธีที่ทำให้ ภาพมัน เขาเรียกว่าเราทำงานง่ายขึ้นก็คือการใช้กฎ ของธรรมชาติเนาะที่เขาสร้างขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็คือกฎ 3 ส่วนหรืออัตราส่วน 9 ช่อง กฎ 3 ส่วนหรืออัตราส่วน 9 ช่องนะคะ ก็คือ เหมือนที่เราเห็นเส้นกริดใน โทรศัพท์ iPhone เห็นไหมทุกคน มันก็จะมีช่อง 9 ช่องใช่ปะ แล้วก็หรือไม่ก็ใน กล้องมันก็จะมีเหมือนกัน นั่นแหละ เราก็สามารถเอาทริคนั้นนะคะ อัตรากฎ 3 ส่วนนะคะ กฎ third rule หรืออัตราส่วน 9 ช่องนี่แหละ เอามาใช้ ก็คือบอกง่ายๆเลยก็คือ อยู่บนเส้นกริด เนาะ ให้มันอยู่บนเส้นน่ะ มันมีหลายวิธีมากเลย เดี๋ยวหนิง ถ้าหนิงว่างๆนะหนิงทำภาพ มาสรุปให้ดีกว่าเนาะ อัตราส่วน 9 ช่องเนาะ วันนี้ไม่ได้เตรียมมา วันนี้มาแบบรวดเร็วนะคะ ไหนทักทายกันหน่อย สวัสดีค่ะ พี่ปัง พี่ปังสวัสดีค่ะ โอ้ Rurels ใช่ไหมอ่ะ <laughs> อ่านชื่อกลัวอ่านชื่อผิด ใช้โปรแกรมอะไรไลฟ์เหรอคะ พี่หนิงขอชื่อเล่นหน่อยได้ไหมคะ ว่าชื่ออะไรจะได้เรียกถูกเนาะ จะได้รู้จักกัน ใช้โปรแกรม Ecamm Live นะคะ ใช้โปรแกรม Ecamm Live และอีก อันนึงนะคะ อีกกฎหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราทำงานง่ายมากขึ้นก็คือกฎ อุ๊ย Oh no No นั่นคุณ jumping ออกมาอย่างนั้นได้ยังไงล่ะคะ <laughs> อีกกฎหนึ่งนะคะก็คือกฎ การใช้อัตราส่วนทองคำนั่นเองนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไป search และหาความรู้เพิ่มเติมได้ใน YouTube ก่อนเลยนะ ใน YouTube ว่า ถ้าสมมุติว่าเอาไปหาต่อได้เลยก็คือกฎ3ส่วน อัตรา กฎอัตรา กฎอะไรวะเติร์ดดูอะ <laughs> เริ่มงงกับตัวเองแล้ว พอลูกกระโดดทีหนึ่งสมาธิหายอ่ะ แล้วก็สัดส่วนทองคำเนาะก็คือ golden ratio นั่นแหละ ลองไป search นะ แล้วมันจะมีภาพตัวอย่าง แล้วจะทำให้เรา get มากขึ้นว่าเราจะวาง รูปตรงไหนที่จะเป็น key ที่ดึงดูดความสนใจได้มากขึ้นนะคะ มันจะทำให้เราเสียเวลาน้อย น้อยลงในการทำภาพ เซบาส ชื่อเซบาสนะคะ ชื่อเล่นก็ยากเหมือนเดิม <laughs> พี่ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกถูกหรือเปล่านะคะ อันนี้หนิงไลฟ์ผ่านกล้องค่ะ กล้อง Canon G7X Mark III นะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ Capture Card นะคะ ใช้แค่สาย USB-C เชื่อม กับ MacBook เลย Ecamm จะมีแค่ใน MacBook นะคะ ใช้กล้อง <laughs> วันนี้ตอนสอนก็ใช้กล้องเหมือนกัน และข้อที่3นะคะ และข้อที่3ที่สำคัญมากที่สุด เรียกว่ามันจะยกระดับผลงานกราฟิกของเราเลย มันจะทำให้เราแตกต่างนะ เพราะทุกวันนี้คนทำภาพ ทำได้เยอะแล้ว มีแต่คนทำภาพได้เยอะ ทำภาพผ่านมือถือมันง่ายขึ้นเยอะแล้ว มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ว่าจะต้องจบกราฟิกมา จะต้องนั้นมาที่จะทำภาพทำวิดีโอได้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นมากกว่านั้น ทำยังไงถึงจะทำให้เราแตกต่างนะคะ แล้วก็โดดเด่นได้ก็คือ แสงและเงา ทุกคน ลองนึกถึง ทองนะคะ ทองคำอะ นึกถึงความ luxury ก็ต้องมีความแบบเป็นทองคำใช่ไหม ทองคำคืออะไร ก็คือสีเหลืองไหม ทองคำก็คือสีเหลืองไหม แต่มันคือมันมีแสงและเงาเข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีความแวววาวเข้ามาเกี่ยวข้อง การที่จะทำให้ผลงานของเรานะคะ ดูแพง มากขึ้น การที่จะทำให้ผลงานของเราดูแพงมากขึ้นก็คือ แค่ใส่แสงและเงาเข้าไป ใส่ ความวิ้งความวาวเข้าไป ใส่ มันจะต้องมีแสงและเงามีเดฟขึ้นมามันจะทำให้มันรู้สึก มีมิติขึ้น นั่นแหละจะทำให้ภาพของเรานะคะ แตกต่างจากคนอื่น เพราะทุกวันนี้ถามว่าใครๆก็ทำภาพเป็นแหละ มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ทำได้แล้วเนาะ แต่ว่า ถ้าใครทำแสงและเงาได้ และทำให้มันแบบ เอ้ย วิ้งหวะ มันดูว้าว มันดูสะดุดตากว่าอันอื่นอ่ะ มันจะทำให้โพสต์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ หรือแม้จะเป็นปกคลิป หรือวิดีโออะไรต่างๆนะคะ ก็มันก็จะดึงดูดความสนใจได้มาก แล้วเราก็จะโดดเด่นและแตกต่างจากคนอื่นเนาะ พี่นัตตี้บอกว่ากล้องชัดดี ใช่ค่ะ กล้องชัดมากเลย ไม่แพงค่ะพี่นัตตี้ ถ้าซื้อผ่านเว็บไม่ได้ซื้อแบบประกันศูนย์นะ ก็อยู่ที่ไม่ถึง 20,000 อ่ะ 18,000 19,000 เอง แล้วไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์ด้วย มันเลิศมาก แล้วแบบ ถ้าสมมติว่าอยู่ในระยะแบบไกลๆอย่างงี้ใช่ไหม ข้างหลังมันก็เบลอนะ มัน F ต่ำด้วย F อยู่ที่ 1.8 เอง มันเลิศ มันเลิศค่ะ แนะนำเลย เขาเรียกว่าอย่างพี่เนตตี้ใช่ไหม แบบไปนู่นไปนี่บ่อย แบบเดินทางบ่อยอ่ะ เราอาจจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่แบบว่าไม่สามารถหิ้ว อุปกรณ์อีลุงพลังพลังของเราไปได้เยอะ อาจจะไม่ได้แบบว่าพกเลนส์หลายตัวเปลี่ยนเดี๋ยวแบบเลนส์หน้าชัดหลังเบลอเดี๋ยวเลนส์ไกลถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่า เป็นกล้องเขาเรียกว่าอะไร compact กล้อง compact ที่มัน เล็กมากอะเล็กกว่า iPhone อะ ความใหญ่นะ แต่มันหนากว่า iPhone ประมาณเอา iPhone 2 เครื่องมาทับกัน ประมาณนั้นความหนา แต่ความเล็กเล็กประมาณ iPhone 5ไหมประมาณนั้นอะประมาณ iPhone 5 แบบว่ามันจะเล็ก แต่เล็กกว่า iPhone 11 ของหนิง แล้วมันดีมากนะ มันดีมาก มันทำเขาเรียกว่ามันทำงานง่ายขึ้น แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่ได้ถ้าใครใช้ Ecamm นะคะ แล้วเชื่อมกับ Canon อันนี้ตัวนี้ใช่ไหม มันไม่ต้องใช้การ์ด Capture เท่ากับเราประหยัดในการเงินในการซื้อการ์ด Capture ไปถึง 6-7 พันเลยนะ แต่ว่าอันนี้เราได้กล้องตัวหนึ่งเลยที่สามารถแบบ ถือไปไหนก็ได้ แล้วก็ อันนี้ไม่ได้ใช้ไมค์นอก แต่ว่าน่าจะใช้ไมค์ของ MacBook แต่ว่าไมค์ของ Canon G7X ก็ถือว่า โอเคป้ายยาป้ายยาไฟ <laughs> ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะคะ คือมันดีในระดับหนึ่งเลยแหละ แต่ว่าสิ่งที่มันไม่ดีเลยก็คือ ถ้าเป็นคนแบบ มือไม้แบบ นู่นนี่นั่นนิดนึงอ่ะ มันจะไม่ค่อยโฟกัส โฟกัสมันจะไม่ดีสักเท่าไหร่ โฟกัสมันจะ ลองไปเทียบรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่มันเทียบกันอะคือหนิงอะ ซื้ออันนี้มาแล้วก่อนที่ โซนี่จะออก V อะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันเทียบรุ่นมันเขาเรียกว่าสูสีกันมาก สูสีกันมากแต่ว่า Canon G7X Mark III ออกมาก่อนแต่ Sony ราคาก็เท่ากัน เลนส์ระยะความเบลอเบลอหน้าเบลอหลังหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยเหมือนกันแต่ว่า Sony มันจะ flip ข้าง จะทำให้มีปัญหาตรงที่ว่าตอนเราไลฟ์หรืออะไรแล้วเรามองตัวเองเราอาจจะมอง เขาเรียกว่ามองจอที่มันอยู่ข้างๆมันจะทำให้เราตาไม่ตรงกับเลนส์เท่าไหร่เหมือนไม่สบหน้าคนดูอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ก็ ไม่มีปัญหาอะไรค่ะถ้าอยาก ลองไปเทียบดูก่อนนะเพราะว่าหนิงไม่ได้เทียบไงแล้วพอซื้ออันนี้มาแล้วมันเพิ่งจะออกอ่ะ มันเพิ่งจะออกมาก็เลยไม่ได้เทียบแต่ว่าอันนี้ถือว่าโอเคมากสำหรับคุณแม่ที่ว่าลูกเล็กก็พลุงพลังซ้ายขวาอยู่แล้วไม่สามารถจริงๆที่จะพกเลนส์หลายเลนส์แล้วก็คอยดูแลคอยเปลี่ยนเลนส์อ่ะ คือเคยมีกล้อง อะไรนะ Sony A5001 ใช่ไหม แล้วก็ต้องคอยเปลี่ยนเลนส์ใช่ไหม ก็ต้องคอยดูแลเลนส์แล้วก็ฝาเลนส์อ่ะอีแม่ก็ทำหายตลอดจะบอกให้ คือตอนนี้นะเวลาเนี้ยคือเอาอะไรที่มันง่ายๆแล้วพกพาง่ายแล้วฉันจะไม่ต้องดูแลรักษาไม่ต้องแบบคอยภาวะพะวงว่าอันนั้นจะหายอันนี้จะหายเยอะอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ ก็มีแค่3ข้อนี้นะคะ ก็มีแค่3ข้อนี้ ทุกคนอยากเห็นเบื้องหลังไหมคะว่าตอนนี้เป็นยังไง <laughs> จะให้ดูเบื้องหลังนะ เบื้องหลังนะคะก่อนหน้านี้นะคะตอนที่เราสอนในคอร์สนะคะเราก็ได้พาลูกนอนก่อนแล้วเราก็แอบมา สอนเราเสร็จปุ๊บนี่ตอนเราไลฟ์นะเวลานี้ลูกตื่นแล้ว ลูกก็อยู่นี่นะคะดูการ์ตูนอยู่ข้างๆแล้วมือก็จับยุกยิก สวัสดีค่ะ โอเคไม่เป็นไรนะคะให้ดูไปก่อนเล็กๆน้อยๆเพราะว่า เพิ่งไปเจอพี่แอมมา <laughs> เมาท์มอย สอนเสร็จแล้วตอนนี้เป็นการเมาท์มอยแล้วนะคะเพิ่งไปเจอพี่แอม ที่ยามานะคะ แล้วแบบว่า พี่แอมเล่าประสบการณ์ว่า คือมีลูกอายุเท่ากันไงแล้วพี่แอมแบบทำงานตั้งแต่ท้องยันคลอดแล้วก็ทำมาตลอด เอาลูกไปด้วยนู่นนี่นั่นเขาพูดมาแล้วเขาพูดมาคำหนึ่งว่า เขาไม่มีข้ออ้าง เพราะว่าเขาโฟกัสกับเป้าหมายมากๆเขาไม่เอาลูกมาอ้าง ก็เลยรู้สึกว่า ความจริงเราก็สามารถทำได้นะเราก็แค่พยายามให้มันดีที่สุดนะเวลานั้นก็คือพอแล้วนะ เนาะ นั่นแหละตอนนี้ไม่มีลูกเป็นข้ออ้างแล้วค่ะ เราก็ สามารถทำงานได้ตลอดนะคะไม่ว่าลูกจะอยู่ด้วยหรือยังไงหนิงว่าเราก็จะพัฒนาไปได้เรื่อยๆเองแหละเนาะว่าปะว่าเราจะเอายังไงให้เขาอยู่ใน control ได้โอเค วันนี้นะคะก็มาแค่นี้แหละค่ะ มา3ข้อนะคะมาสรุปก่อนนะคะก่อนที่จะไป 1 รูปนะคะจะต้องดีมีคุณภาพมาตั้งแต่ต้นไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังกราฟิกเวกเตอร์หรือว่าอะไรก็ตามมาต้องดีมาตั้งแต่ต้น 2นะคะ ต้องรู้จักจุดดึงดูดสายตานะคะลองไปหาเพิ่มเติมก็คือกฎ3ส่วนอัตราส่วน9ช่อง หรือว่าGolden Ratio อัตราส่วนทองคำนะคะกฎทองคำนั่นแหละ แล้วข้อ3นะคะ ก็คือ แสงและเงาจะทำให้เราโดดเด่น ไปและแตกต่างจากคนอื่น โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ <laughs> ปิดก่อน บ๊ายบาย